ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็มาเจอช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ ขี่รถผ่านมาครับผมมาแวะอยู่ที่ เขาลูกหนึ่งครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมา สุ่มดูไก่ป่าครับผม เจอฝูงใหญ่ครับผมเพราะว่าเขาลูกนี้ครับผมเคยมาประมาณ2 ครั้ง 3 ครั้งครับผมช่วงที่หน้าแล้งครับผม ช่วงนี้ครับก็ใบไม้ก็เริ่มอาจจะเขียวแล้วครับผมไปเดี๋ยวผมจะซุ่มดูเนาะ ครับ ว่าจะเจอฝูงใหญ่หรือเปล่าครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวดูด้านหน้าเลยนะ อันนี้ก็6:39ครับผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆครับ เดินไป อยู่บนเขาครับท่านผู้ชม นี่ครับ บริเวณที่ผมชี้อยู่ครับรอยมันเขี่ยครับท่านผู้ชม เนาะมาดูว่าวิธีเขาหาอยู่หากินแบบไหนครับ ว่าเราจะเจอฝูงใหญ่เปล่าครับท่านผู้ชม ต้องเดินเข้าไปลึกครับ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปลึกครับท่านผู้ชม ต้องเดินเบาๆครับน้ำมันได้ยินครับ นี่ครับรอยเขี่ยครับผม อาจจะเจอฝูงใหญ่ครับ ใบไม้เริ่มเขียวชอุ่มแล้วครับ เจอฝน เริ่มทึบแล้ว ครับเสียงมันเขี่ยอยู่บนเขาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็เดินเบาๆครับ ให้มันได้ยินครับ เพราะว่า สัตว์ป่าเนี่ยมันก็เรียนรู้จากธรรมชาติด้วยครับ ถ้าคนเดินไปปุ๊บเขาจะรู้ครับ นี่ครับมีแต่รอยเขี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนเขาครับ นี่ครับ รอยเขี่ยใหม่ๆครับนู่นครับ นู่นครับ นู่นครับผมสองตัว เราอยู่ระยะประมาณ20 เมตรครับท่านผู้ชม อาจจะมองไม่เห็นครับเพราะว่ามันบัง ต้นไม้ครับเพราะว่าเราก็ จะเดินเข้าใกล้มันไม่ได้ครับผมว่ามันเปลี่ยวครับคำว่าไก่ป่าเนาะ นี่ครับรอยมันเคลียร์ใหม่ๆครับเนี่ย โอ้ยป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ เขียวงามเลยครับท่านผู้ชม ว่าเราพูดดังไม่ได้ครับ เสียงกันครับ มันรู้ทันครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มันก็วิ่งไปประมาณ2 ตัวครับ ว่าเราไม่เนี่ยสาเราอยู่ห่างมัน ก็ได้ยินครับ ได้ยินเสียงเดินเนาะ มันตื่นครับผม ครับมันก็เริ่มไปเรื่อยๆครับอยู่บนเขาครับ กี่ผมเห็นมัน2 ตัวน้องครับผมมีตัวเมียตัวผู้ครับผมเพราะว่า แค่อยู่ห่างประมาณ20 เมตรนะครับ เราไม่สามารถเดินเข้าไปหามันได้ครับผมว่ามันตื่นครับผม แค่เรานั่งอยู่ไกลๆนะมันก็ตื่นไปแล้วครับ ว่าเราจะเห็นอีกฝูงหนึ่งไหมน้องครับผม ครับบรรยากาศเย็นมากครับ เย็นสบายเลยครับช่วงเช้าเหมือนมืดฝนมาแล้วครับคุณผู้ชม ว่าเราจะเจอ หรือเปล่าเนี่ย มีแต่รอยเขี่ยครับ ดูครับมันรอยอะไรแทะครับ รอยหนอนเปล่าเนี่ย โอ้แทะจนตายครับ ไม่เจอฝูงใหญ่เลยครับ เจอแต่รอยเขี่ยครับท่านผู้ชม เจอที่รอยเขี่ยครับ ไปเดี๋ยวเราดูด้านบนก่อนเนาะ ด้านล่างไม่มีครับ สระเราย่องเบาๆมันยังได้เสียงครับได้ยินเสียง มีแต่รอยเขี่ยเยอะมากเลยครับ ก็เดินไปก็อยู่บนยอดเขานะครับ สงสัยมันลงล่างครับ รอยเขี่ยใหม่ๆแล้วท่านผู้ชม มีแต่รอยเขี่ยใหม่ๆครับ อาจจะซุ่มดู ไปซุ่มดูไก่ป่าหน่อย วิธีการอยู่หากินยังไงครับ ปรากฏว่ามันก็เปรียวครับ สารเรายังไม่ได้เข้าใกล้ถึงตัวมันไปก่อนเหรอ ไป เดี๋ยวเราลงไปตีนเขาก่อนเนาะ ไป เมื่อกี้มันมาทางนี้ครับสองตัว แต่ก่อนมาเป็นฝูงนะ ผมว่ามีรอยเขี่ยมันเยอะ ไป เดี๋ยวเราลงหารถดีกว่า โอ้มันเขี่ยไปเรื่อยเปื่อยครับ เพื่อที่จะเจอเรามันก็ไปฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม ไป นานๆที่ได้มา ขึ้นเขานี่ เขาลูกนี้มันก็ไม่ใหญ่ครับผม เราเดินไปหารถดีกว่าเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าโอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะมาซุ่มดูใหม่เนาะซุ่มดูฝูงใหญ่ดีกว่า วันนี้เราเจอแค่ประมาณ2ตัวครับก็มันอยู่ไกลครับท่านผู้ชมประมาณ ผมว่า20เมตร10เมตรได้ครับที่ผมเห็นนะ ยังไม่ได้เข้าใกล้ถึงตัวมันครับผมมันก็ มันเปรี่ยวเนาะ สัญญาณของไก่ป่าเนาะครับผม ถ่ายดูวิธีให้อยู่หากินวันนี้เราก็นี่ฮะ เป็นธรรมชาติมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ตุ้ยพาเลาะชนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็สวัสดีดัด สวัสดีครับครับคลิปผมก็ ทำหลากหลายสไตล์ครับผมครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ